สวัสดีครับท่านสมาชิกนกกรงหัวจุกทุกท่านนะที่ติดตามช่อง Scottman Channel วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆในการ บอกนะครับอายุนกนะครับเคล็ดลับในการ หานกหรือนก ที่ใช้ปั้นเป็นนกแข่งนะครับนะก็ ถ้าเกิดว่าสมมุติเราได้นกมาแล้วเราไม่รู้นะครับอาจจะไม่แน่นอนเรื่อง นกตัวนั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบางทีเราก็ซื้อต่อมาบางทีเราก็ได้มาบางทีนกก็มาติดกรงเองบางทีก็อาจจะต่อได้บางทีเขาก็ให้มา ยากนะครับนะไม่ 100% ที่เราจะรู้ประวัตินกตัวนั้น ถ้าเราไม่ได้ สร้างขึ้นมาเองผสมพันธุ์เองหรือเห็นตั้งแต่พ่อแม่มันผสมพันธุ์กกไข่เราจะบอกยากเลยนะครับว่าพื้นเพแล้วนกจะมีอายุกี่เดือนกี่ปีมาจากถิ่นไหนป่าไหนนะครับนะถ้าเกิดเราได้มาจากทั่วๆไปได้มาจากเพื่อนได้มาจาก เจ้าเก่า นะการใช้นกแข่งการหานกแข่งมาแข่งนะครับอายุนกที่ สมควรจะเป็นนกแข่งได้นะครับนะ ก็อยู่ในช่วงระยะเวลาถ้าจะให้สวยที่สุดแล้วนะครับผม4ปีถึง8ปีนะครับนะเป็นช่วงที่น่าจะ ใช้ทำการแข่งขันได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงนกตัวนั้นมาคุณไม่รู้ว่า นกผ่านอายุมากี่ปีแล้วนะครับอันนั้นเราก็นับคร่าวๆว่าเราเลี้ยงมากี่ปีแล้วเราก็ประเมิน ระยะเวลาอายุนกคร่าวๆแล้วกัน แล้วถ้าเกิดว่าสมาชิกหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า นกกี่ปีถึงจะเอามาขึ้นราวขึ้นแขวนได้เป็นนกแข่งได้นะครับนะก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาตั้งแต่ออกจากไข่หรือถ้าเกิดเราเอานกจากฟาร์มมามีใบมีห่วงมีระยะเวลาบอกแน่นอนว่าขนนี้กี่เดือนแล้ว นะที่จริงลูกนกถ้าเป็นลูกนก จากฟาร์ม 7-8 เดือนเขาก็เริ่มเอาไปแข่งแล้ว1ปี2ปีเขาก็เอาไปแข่งแล้วนะครับแต่นกที่จะแข่งได้แล้วที่ดีนะถ้าจะให้เหมาะสมทางที่ดีแล้วนะนกต้อง3ปีอัพนะครับนะ3ปีบวกนะอย่าให้ถึง18ปีบวกนะที่จริงนกยิ่งแก่มันยิ่งเก๋ายิ่งดีแต่ถ้าเกิดว่าแก่เกินไปนะครับความไวนะก็จะไม่ทันตัวอื่นนะมันจะเชื่องช้านกต้องอยู่ใน ระยะประกัน ระยะเวลาที่จะกันนะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรา เป็นคนก็เราก็เลือกช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่นนะวัยรุ่นแต่ว่ามีเขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะนิดนึงนะนกก็เหมือนกันนะครับนะถ้าเกิดเราเอานกที่อายุอ่อนเกินไปเราก็จะเสียเปรียบกับคู่ต่อสู้คือมันจะแพ้ตบะความเก๋าของนกที่แก่กว่าเพราะเนื่องจากว่านกกรงหัวจุกเนี่ย ใช้สัญชาตญาณการแข่งนี่ก็คือการ ข่มขวัญข่มขู่คู่ต่อสู้นะถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มี power และความเก๋าเยอะกว่าผ่านโลกมานานมากกว่ามันก็จะย่อมที่จะขู่ไอ้พวกที่ไก่อ่อนอ่อนหัด ได้ดีกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนกเราเนี่ยนะยังไม่ถึง ขั้นนั้นเราก็จะสู้คนอื่นไม่ได้นะครับนกที่จะขึ้นราวหรือทำนกแข่งถ้าเป็นไปได้ย้ายอ่อนจนเกินไปนะครับนะ3 ปีอัพถ้าจะให้สวยก็5 ปีถึง8 ปีถึง10 ปีตรงนั้นก็ยังพอเล่นได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นนกที่เขาเล่นนกเสียง นกที่เขาแข่งเสียงทองสากลที่จริงเขาจะใช้นกที่เก๋ามากๆบางตัว20 ปีอัพก็ยังมีเลยนะเพราะต้องการอะไรนะต้องการความแก่ไปข่มขวัญนะร้องทีเดียวนกตัวอื่นไม่กล้าร้องนะก็เหมือนกับการว่าเราเนี่ยแพ้ตบะนะเหมือนกับว่าเรามีครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ที่แก่กว่าเก๋ากว่าหรือคนที่ รุ่นเดอะคือเราให้ความเคารพนับถือและเกรงใจถ้าเขาห้ามเราสักคำนะเขาบ่นเขาติเขาตำหนิเรามาสักคำเราก็ต้องเงียบ น้อมรับฟังนะแล้วหมายความว่า ใบ้กินไปเลยนะก็ประมาณนั้นเหมือนกันคนที่มีวัยวุฒิและวุฒิภาวะสูงกว่านะก็ย่อมที่จะ พูดอะไรแล้วคนอื่นก็ต้องให้ความเกรงใจมันก็คือประมาณนั้นนะซึ่งนกกรงหัวจุกมันก็ไม่ได้ถึงกับเหมือนคนหรอกแต่ว่าสัญชาตญาณนะการข่มขู่การข่มขวัญคู่ต่อสู้นะเป็นสัญชาตญาณที่เขาใช้มาแข่งกันนะแข่งกันว่าถิ่นใครใครเก๋าใครเก่งใครเถียงกันชนะนะร้องเยอะกว่าถ้าตัวไหนเถียงสู้ไม่ได้ร้องสู้ไม่ได้นะครับก็ต้องเงียบไปใบ้กินไปหรือไม่ก็เสียขวัญขวัญอ่อน เขาเรียกว่าหลุดไปเลยสติหลุดไป ผมเคย เห็นช่องหนึ่งไลฟ์สดอยู่ในโซเชียลนี่แหละนะเขาบอกว่านะผมก็ขำเหมือนกันไม่รู้ใช้ตรรกะไหนมาเขาบอกว่านกกรงหัวจุกเนี่ยเอามาแข่งกันอ๋อเหมือนมาพบปะเพื่อนฝูงมานั่งพูดคุยมานั่งอะไรกัน ไม่ใช่นะคุณเข้าใจผิดแล้วนะนกมันมีเพื่อนมัน อาจจะเป็นแบบที่คุณเข้าใจส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่นะนกกรงหัวจุกที่เขามาแข่งกันนั้นนะเขาใช้สัญชาตญาณในการหวงถิ่นหวงพื้นที่นะถ้าเกิดมีผู้บุกรุกเข้ามาในถิ่นของเรานะเราก็จะต้องมีการข่มขวัญบอกมึงอย่าเข้ามานะถิ่นกู ก็เหมือนกับใส่กรงมาแล้วไปแขวนปะทะกันในบริเวณอาณาเขตระยะหนึ่งเส้นลวดหนึ่งตะขอหนึ่งกรงนี่คืออาณาเขตของตัวไหนตัวนั้น นะอย่าเข้ามานะไม่นั้นกูเอาจริงกูจิกกูตีมึงแน่อะไรประมาณนี้แหละนะครับนะไม่ใช่มานั่งพูดนั่งโม้นั่งกินกาแฟสนทนาภาษาปนิก สนทนาสถาปนิกหรือปรึกษาปัญหาชีวิตอะไรกันคุณเข้าใจผิดแล้วนะไม่ใช่มาดูคอนเสิร์ตมาร้องเพลงแล้วก็มา โต้ เขาเรียกอะไรนะมาพบปะสังสรรค์ไม่ใช่นะครับการเอานกแข่งมาเนี่ยนะถ้าคุณรู้จริงๆแล้วเมื่อก่อนประวัติการเล่นนกกรงหัวจุกนะครับเขาใช้ปล่อยในกรงเดียวกันให้มันสู้จิกตีกันเนี่ยหมายความว่าถ้ามึงล้ำเส้นล้ำเขตแล้วมึงจะเจ็บตัวเคยเห็นนกเหี้ยงตีกันไหม นกเหี้ยงนกอะไรก็แล้วแต่ถ้าลุกล้ำในน่านน้ำน่านฟ้าน่านถิ่นของใครนะมีการจิกตีกันนี่นกกรงหัวจุกเขาเล่นแบบตีกันแต่เนื่องจากนะมีการเล็งเห็นว่าเป็นการทำร้ายสัตว์ทรมานสัตว์จึงเปลี่ยนวิธีการเล่นไม่ให้นกเจ็บตัวไม่ให้นกมีแผลเวอะหวะไม่ให้นก ถึงขั้น เจ็บป่วยระบมจนต้องตายไปสักข้างหนึ่งก็เลยใช้วิธีการให้มันโต้คารมมัธยมศึกษาโต้วาทีให้มันมาข่มขู่กันนอกกรงนะแทนที่จะปล่อยกันไม่เชื่อถ้าเกิดไม่เชื่อสัญชาตญาณที่ผมพูดเอานกที่ เลี้ยงมาคนละม่านแล้วมึงปล่อยไปเลยใส่กรงเดียวกัน รับรองถ้าไม่แยกมีอีกตัวหนึ่งตาย หรือไม่บางคนที่ อยากจะเพาะนกถ้าเกิดไม่มีการเข้าคู่ไว้ก่อนตัวผู้ก็จะจิกตัวเมียจนตายนะไล่จิกไล่จิกเพราะว่าไม่ได้สนิทกันนะคิดว่าเป็นการกล้ำกลายเข้ามาในชีวิตนะเพราะฉะนั้นขนาดเขาผสมพันธุ์นกเพาะนกเขายังต้องเทียบคู่เป็นเดือนเดือนนะครับเพราะฉะนั้นจงทำความเข้าใจใหม่นะครับนะการแข่งขันนกกรงหัวจุกนี่คือใช้สัญชาตญาณนะหวงเขตหวงถิ่นนะครับประกาศอาณาจักรของตัวเองนะแทนที่จะให้มัน ปะทะกันก็ หลีกเลี่ยงการปะทะด้วยการให้ ขันแข่งร้องแข่งกันก็แค่นั้นตัวไหนร้องสู้ไม่ได้ก็เงียบไปนะครับตัวไหน สู้เก่งเถียงเก่งร้องเก่งก็ใส่เป็นชุดรัวๆใส่เบิ้ลใส่อะไรใส่ริกไปแนวริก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 การริกนั่นแหละเป็นการข่มขวัญให้คู่ต่อสู้นี่ขยาดและกลัวนะถ้าริกแล้วคู่ต่อสู้ยังไม่กลัวคู่ต่อสู้ก็ริกกลับมานะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวไหนโดนตัวอื่นริกใส่ อาจจะถึงขั้นนะนกตัวนั้นออกนกไปเลยออกนกหมายความว่าอะไรเสียนกไปเลยอาจจะใบ้กินแล้วก็ไม่กล้าร้องอีกต่อไปตลอดชีพหรืออีกนานกว่าจะร้องเพราะฉะนั้นนกแก่นะครับถ้าริกใส่นกอ่อนๆแล้วริกข่มจน สติเตลิดเปิดเปิงนะนกตัวอ่อนๆผมบอกว่าจะไม่กล้าแล้วนะถ้าคุณรีบเอานกอ่อนระยะ3เดือน5เดือน8เดือนหรือ1ปีไปเจอกับนกที่เก่าประสบการณ์แก่15ปี20ปีถ้าเกิดนกตัวแก่ตัวนั้นมันริกใส่ริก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 ผมบอกว่านกของคุณจะอีกนานเลยมีอาการถึงขั้นเสียนกไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นการเลือกนกแข่งนะครับแข่งได้หมดละครับไม่ว่าอ่อนว่าแก่แต่ถ้าเกิดว่าในอายุยังไม่ได้นะข้อเสียมันก็จะมีเหมือนที่ผมพูดผ่านมาตลอดนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นนะเล่นนกแข่งก็รออายุนกให้ได้อดทนรอให้เป็นถ้าอดทนรอไม่ได้ก็หาซื้อนกที่อายุได้มาเลยและร้องได้มาเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้นะครับก็ให้รออดทนเท่านั้นครับผม และถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงนกแล้วตัวช่วยในการเลี้ยงนกของคุณนะครับมาดูคลิปของผมประกอบแล้วก็ถ้าเกิดคุณมองหาอาหารบำรุงนกสูตรแข่งสูตรเลี้ยงนะครับนะแนะนำอาหารนกกรงหัวจุกโอเย่นะครับนะเป็นแบรนด์ของผมเองเลี้ยงคู่กับน้ำหมักสมุนไพรโอเย่นะดีต่อสุขภาพสายธรรมชาตินะครับนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์และรับชมคลิปต่อๆไปได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ